I think what we're seeing
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ผมชอบผลของโพลของทาง สำนักวิจัย ABAC นะครับ ABAC โพลนั้นระบุว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนในชาตินะฮะ ผลสำรวจออกมา 92.5% บอกว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนในชาติ เพียงแค่ 7.5% เชื่อว่าเป็นภารกิจของรัฐบาลฝ่ายเดียวนะฮะ อันนี้ถูกต้อง ในขณะเดียวกันนะครับตัวเลขของ ABAC Poll ก็ระบุด้วยว่าผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เอาในกรุงเทพมหานครนะเวลานี้นะฮะ มีเพียงแค่1ใน4ของประชากรของกรุงเทพมหานครทั้งหมดเพียงแค่1ใน4นะครับผู้ที่ไม่ประสบปัญหาเนี่ย3ใน4นะฮะประมาณ 73% เสร็จแล้วถ้าไปดูผลของโพลที่ถามว่ามีนักการเมืองคนใดคนอื่นที่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีหรือเปล่า ผลของโพลระบุว่าไม่มีนักการเมืองคนใดทำหน้าที่ได้กว่าคุณยิ่งลักษณ์ณเวลานี้ ถึง 75% ซึ่งอันนี้ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าโพลออกมา คะแนนสูงขนาดนี้นะครับก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับสำหรับรัฐบาล อย่างไรก็ดีไม่ใช่ว่าตอนนี้ภารกิจทั้งหมดนั้นจะเริ่มง่ายแล้วแน่นอนในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมาสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะครับน้ำในทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานครก็เริ่มลดลงบ้างนะครับถ้าคุณไปดูบริเวณถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะแถวดอนเมืองแถวสะพานควายนะครับไปดูแถวถนนรัชดาภิเษกที่มีน้ำท่วม บางส่วนนั้นทางตอนเหนือก็เริ่มลดลงแล้วในขณะที่ฝั่งตะวันตกนั้นยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ ทางฝั่งตะวันออกก็ไม่ท่วมและได้มีการระบายน้ำผันน้ำออกไปตามคูคลองต่างๆตามระบบนะซึ่งก็เป็นข่าวดีแต่ว่าประเด็นตอนนี้มาอยู่ที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันแย่ไปกว่าเดิมหรือเปล่าหลังจากที่มีการ เข้า รื้อ Big Bag นะฮะรื้อในบางส่วนไม่ใช่รื้อทั้งหมด เอาที่อาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์วิศวกรแหล่งน้ำของบริษัททีมกรุ๊ปได้เปิดเผยเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามีการรื้อ Big Bag เพิ่มจากตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะเป็น30เมตรเนี่ยจะส่งผลกระทบให้น้ำนั้นเดินทางมาเร็วแล้วก็หลายพื้นที่จะประสบปัญหาน้ำท่วม เพราะว่าคลองบางซื่อจะระบายน้ำไม่ทันคือณวันนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มนิ่งเพราะว่าคลองบางซื่อเริ่มระบายน้ำได้ทันนะฮะ อาจารย์ชาวรัตน์จากทีมกรุ๊ปก็บอกว่ามันจะระบายไม่ทัน แล้วที่จะต้องระวังเพิ่มเติมก็คือสุทธิสาร ดินแดงห้วยขวาง และอาจจะมีมากกว่านั้นอีกนะครับถ้าไปดูในกรณีของอนุสาวรีย์ชัย และสีลมนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นทีมกรุ๊ปเขาเตือนนี้ก็ต้องฟังไว้ ในขณะที่ ทางสปภ.เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ปล่อยให้มีการรื้อบิ๊กแบ็กทั้งหมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีการต่อรองกันระหว่างนักการเมืองในพื้นที่และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับแต่เชื่อว่าในวันนี้เมื่อสถานการณ์ผ่านมาแล้วสปภ.ก็สามารถ ดำรงไว้แห่ง เสถียรภาพของ Big Bag อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะมีการรื้อไปบ้างในช่วงเมื่อวานนี้แน่นอนสปภ.ตอนนี้ก็หวังว่าน้ำนั้นจะเริ่มลดหลังสัปดาห์หน้ากทม.ทำอะไรได้ไหมผมคิดว่ากทม.ตอนนี้เขาก็สนับสนุนแนวคิดของรัฐบาลเขาแค่ไม่ต้องการให้ประชาชนในบางพื้นที่ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็สร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วน สถานการณ์ ไม่ได้แย่ไปมากนัก สักเท่าไหร่นะครับถ้าดู ผลจากการรื้อบิ๊กแบ็กในบางส่วนเมื่อวานนี้เพราะวันนี้เขาคุมได้ อยู่แล้วนอกเหนือไปจากนั้นนะครับทางอธิบดีกรมชลประทานก็พูดได้ชัดว่าหลังจาก 16 พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยระดับน้ำในทะเลนั้นจะลดลงเรื่อยๆแล้วก็ตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ฝั่งตะวันตกนั้นจะโผล่ขึ้นตามลำดับจากนั้นน้ำในทุ่งก็จะไหลลงสู่แม่น้ำนี่เป็นตามแผนการนะที่เขาคาดการไว้แล้วกรมชลประทานก็จะเปิดประตูระบายน้ำช่วยอีกทางหนึ่ง ขณะที่น้ำอยู่ทางแนวชายทะเลทางกรมชลประทานก็จะนำเครื่องสูบไปช่วยเพื่อเร่งระบายลงสู่ทะเล นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นการอารมณ์รวยกันกับชาวบ้านในพื้นที่ดอนเมืองบ้างเมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้คุมได้อยู่ มีการปล่อยให้มีการสัญจรไปมาได้นะฮะมีการเปิด บิ๊กแบ็กบ้างแต่ว่ายังไม่ปล่อยให้น้ำไหลเข้ามาเป็นมวลใหญ่ แล้ววันนี้เจรจาต่อรองกันสำเร็จประชาชน happy รัฐบาลใช้ยุทธศาสตร์เดิมได้กทม.ก็สนับสนุนในส่วนที่มีโอกาสสนับสนุนเชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะฮะภายใน2อาทิตย์น่าจะเริ่มดีขึ้นน้ำจะไม่เพิ่มในเขตในแล้วในที่สุดน้ำก็จะถูกค่อยๆระบายออกไปลงสู่ทะเลในที่สุด เชื่อว่าทุกคนนั้นมี เรียกว่า nation's interest at heart นะฮะมีผลประโยชน์ของชาติเป็นที่นำในที่สุด พูดถึงเรื่องนี้นะฮะขอพูดถึงกทมนิดหนึ่งผมเชื่อว่ากทมในช่วงนี้เขาก็ปล่อยวางแล้วล่ะกทมก็ปล่อยวางนะครับให้ภารกิจหลักเป็นภารกิจของสปภ.ให้สปภ.บริหารภาพรวม แต่ว่าณเวลานี้ผมขอจริงๆแล้วผมขอชมเชยความพยายามของทุกฝ่ายนะฮะ ทั้งสปภ.ซึ่งพยายามแก้ปัญหาพยายามคุมมวลชนด้วยไม่ใช่ไม่พยายามคุมมวลชนพยายามคุมมวลชน นะฮะให้สสในพื้นที่ต่อรองนี่แหละพยายามคุมมวลชนในขณะเดียวกันก็บริหารความรู้สึกของฝ่ายอื่นด้วย บริหารความรู้สึกของคนกรุงเทพส่วนในด้วย บริหารความรู้สึกของบรรดาผู้ประกอบธุรกิจนะฮะเจ้าของอุตสาหกรรมนี้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง บริหารความรู้สึกของนักท่องเที่ยวด้วยต่างประเทศนักลงทุนต่างประเทศที่ต้องใช้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกทมผมคิดว่าก็ทำหน้าที่ได้อย่าง เต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่ดี เวลาผมเห็นผู้ว่ากทมแถลงข่าวแล้วใส่อารมณ์เนี่ยผมรู้สึกว่าดีไม่ใช่แย่ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แสดงว่าท่านนั้นเป็นห่วงถึงสถานการณ์นะฮะในขณะที่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเพิ่งเขียนใน Facebook มาไม่นานบอกว่าสำหรับพวกมือไม่พายแล้วเท้าราน้ำหรือพวกที่เป็นผีเจาะปากมาพูดเนี่ยอย่าไปสนใจแผ่ส่วนบุญให้เยอะๆแล้วเที่ยวหน้าก็อย่าไปเลือกเข้ามาก็พอสำหรับผมขอเป็นหนุมานรับใช้พระรามพระรัก ไม่ขอลงสมัครทั้งผู้ว่าทั้งสสอยากกลับไปสอนหนังสือกับทำธุรกิจมากกว่าเสียเวลากับพวกที่ว่าแต่นักการเมืองดีๆก็มีอยู่เยอะนะฮะแล้วก็ยังพร้อมทำงานให้กับบ้านเมืองแต่ไม่ขอลงสมัครรับเลือกตั้งยืนยันตรงนี้เพื่อให้เก็บเป็นหลักฐาน จะได้เลิกวุ่นวายสาดโคลนใส่ผมกันสักที ก็อยากจะชมเชยรองผู้ว่าธีรชนด้วยผมมีโอกาสได้พบกับรองผู้ว่าธีรชนตั้งแต่สมัยที่ตอนนั้นผมลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ยอมรับว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับกทมสูงตั้งแต่สมัยดร.พิจิตร รัตนกุล นะมาจนถึงตอนนี้เป็นรองผู้ว่าให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แคร์นะฮะใส่ใจ กับกรุงเทพมหานคร แต่บางครั้งเนี่ยในเรื่องของการบริหารเมื่อมันมีการจัดสรรอำนาจกันแน่นอนมันก็จะมีความรู้สึกที่ออกมาในลักษณะนี้แบบที่เขียนใน Facebook ทุกฝ่ายก็คงพยายามดีที่สุดนะฮะถึงเวลา2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์จากตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนที่ทะเลาะกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีโอกาสมานั่งพูดคุยกัน แล้วก็ขอบคุณกันที่ร่วมมือกันแล้วก็ทำให้น้ำท่วมครั้งนี้มันแย่น้อยที่สุดเท่าที่จะแย่ได้ นะฮะ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover มีนิตยสาร Newsweek ฉบับล่าสุดนะครับได้มีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของการใช้เงินนะฮะวิทยาศาสตร์ของพฤติกรรมการใช้เงิน ว่าทำไมบางคนประหยัด บางคนไม่ประหยัดบางคนฟุ่มเฟือย คือแนวคิดหลักการคิดที่อนุรักษ์นิยมนะครับแนวหลักการคิดที่มัธยัสถ์นะฮะเก็บเงินออมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะ เรื่องของวิทยาศาสตร์ในสมองฮอร์โมนในสมองหรือหลักการคิดของสังคมหลักการคิดของคนเอเชียหลักการคิด ของคนยุโรปคนโลกตะวันตกชาวอเมริกัน หลักการคิดบริโภคก่อนหรือออมก่อน มันมาจากไหน นะมันมาจากไหนโครงสร้างทางด้านวิทยาศาสตร์ในสมองมันเป็นอย่างไรเนี่ยต้องอ่าน Newsweek ฉบับล่าสุด พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีเรื่องของ Frankfurt Group นะครับ Frankfurt Group เป็นกลุ่มอิทธิพลที่พยายามรักษาเสถียรภาพ ของเงินยูโรช่วงหน้าครับ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกลุ่มแฟรงก์เฟิร์ตนะครับหรือ Frankfurt Group เป็นกลุ่มอิทธิพลที่ อยู่เบื้องหลังความพยายามที่จะไม่ปล่อยให้กรีซหรืออิตาลีเนี่ยนะฮะ ล้มละลาย คือไม่ปล่อยให้กรีซหรืออิตาลีนั้นจะต้องถอนตัวออกจากความเป็นสมาชิกภาพ ของกลุ่มเขตยูโรโซนนะกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปที่ใช้เงินยูโร ซึ่งก่อนหน้านี้กรีซเนี่ยเขาจะต้องกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็สหภาพยุโรป ถึงเวลาเนี่ยก็มีเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นหัวหอก ในการ เริ่มแนวคิดที่จะจัดตั้งกองทุน ESFS ซึ่ง ESFS เนี่ยเป็นกองทุนที่จะ ระดมเงินทุนมาจากหลาย ๆ ประเทศ เพื่อเอาเงินไปช่วยปล่อยให้เป็นสินเชื่อฉุกเฉินชั่วคราว นะฮะเงินเข้าไปอุ้มรัฐบาลของกรีซ ซึ่งกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังนี่จริงๆแล้วจะมี ประธานนะฮะของคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป มีประธานสภา ของผู้นำ ของกลุ่มสหภาพยุโรป เสร็จแล้วก็จะมีผู้ว่าการธนาคารกลางยุโรป มีประธานของที่ประชุมรัฐมนตรีคลังของสหภาพยุโรป มีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะแล้วก็จะมีคนที่เป็นเทียบเท่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการเงินของยุโรป หรือเป็น commissioner นะซึ่งก็น่าสนใจก็จะมีบุคคลต่างๆ เหล่านี้มานั่งประชุมกัน ก็จะมีอีกคนที่นั่งหัวโต๊ะก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะของฝรั่งเศสแล้วก็ของเยอรมนี และแน่นอนผู้นำของฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีนิโคลัสซาโคซีประธานาธิบดีฝรั่งเศส แล้วก็นายกรัฐมนตรีแองเกลาเมอร์เคิลของเยอรมนี นี่คือคนที่มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังความพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพของค่าเงินยูโรไว้ ไม่ปล่อยให้ ความฝันที่จะทำ single currency หรือเงินสกุลเดียวสำหรับทั้งทวีปยุโรปนั้นต้อง ล้มหายตายจากไปให้ความฝันอันนี้อยู่ไว้ไม่ล้มสลายไปนะครับนี่เป็นความพยายามของกลุ่มที่มีอิทธิพลในยุโรปแน่นอน จะเป็นเฉพาะประเทศที่ยังมีศักยภาพทางเศรษฐกิจอยู่ นะฮะในปัจจุบันเนี่ย ทั้งฝรั่งเศสแล้วก็ทั้งเยอรมนีก็ต้องมานั่งช่วย อิตาลีด้วยนะครับแต่ว่า ความเชื่อที่ว่าในที่สุดเนี่ย ในยุโรปก็จะเลิกใช้เงินยูโรมันคงเป็นความเชื่อแบบลมๆแล้งๆโดยมีการตั้งความหวังว่ายุโรปนั้นไม่แกร่ง แล้วก็ไม่มีเยอรมนีไม่มีฝรั่งเศส คือมีปัญหาแทบทุกประเทศ นะก็มีนักเศรษฐศาสตร์ในสหรัฐที่เชื่ออย่างนี้เยอะ เชื่อว่ามีเฉพาะเงินดอลลาร์ ที่เป็นเงินสกุลหลักของโลกได้ ถึงเวลายุโรปก็แสดงตนเองออกมาว่ามีปัญหา นะครับแต่ว่าดูจากครั้งนี้ Frankfurt Group คงจะไม่ปล่อยให้ เงินยูโรนั้นล่มสลายไป ถึงเวลาของช่วง Global Voices พูดถึงนิโคลัส ซาโคซีนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ไป พูดในช่วงที่พบกับผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีบารักโอบามา ที่ฝรั่งเศสนี่แหละนะฮะฝรั่งเศสก็เป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำ กลุ่ม G20 โอบามาไปถึงนั่งกันพูดคุยกันหยอกล้อพูดเล่นกันปรากฏว่าลืมไปว่าติดไมค์แล้ว แล้วก็ลืมไปว่า เปิดไมค์แล้วด้วยนะฮะนิโคลัส ซาโคซีก็เลย พูดวิพากษ์วิจารณ์ถึงนายกรัฐมนตรีอิสราเอล โอบามาก็ดันวิพากษ์วิจารณ์ตอบกลับไปด้วยทั้งที่เป็นสองประเทศที่เป็นพันธมิตร อย่างใกล้ชิดมากเลยนะฮะ กับอิสราเอล ซาโคซีเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นเป็นคนที่ชอบโกหก บอกว่า I cannot bear Netanyahu ซาโคซีบอก I cannot bear Netanyahu he is a liar คือถ้าพูดอย่างนี้ในเวทีการประชุมของสหประชาชาติหรือมีการพบปะกันอย่างเป็นทางการและพูดอย่างนี้ออกไมโครโฟนเนี่ย ตายแล้วต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วฮะ หรืออย่างน้อยก็จะไม่ได้อิสราเอลเป็นมิตรประเทศอีกต่อไป แต่ว่าพูดไปแล้วแล้วตอนนั้นก็ติดไมค์ไปแล้วไมค์เปิด ปรากฏว่าโอบามาก็พูดกลับนะฮะโอบามาบอกว่า you're fed up with him นะฮะคุณเบื่อเขาผมรู้ แต่ว่าผมต้องเจอเขาทุกวัน I have to deal with him more often than you ต้องเจอเขาบ่อยกว่าคุณอีก โอบามาก็พยายามที่จะตอบกลับไปในแบบที่รักษาความเคารพที่เขามีต่อนายกรัฐมนตรีอิสราเอลไว้ นะแต่ว่าก็ไม่ได้ตำหนินิโคลัส ซาโคซี นะที่น่าสงสารคือนิโคลัส ซาโคซีและประธานาธิบดีโอบามาก็ยังเป็นผู้นำสองคนที่ต้องพบกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูต่อไปในอนาคต ปัญหาคือไม่รู้ว่าจะ มองหน้ากันติดหรือเปล่านะครับแต่ว่าทั้งหมดมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องของการทูตก็คือการทูตแต่เวลาปิดไมโครโฟนเวลาถอดไมโครโฟนออกมาเนี่ยส่วนใหญ่พูดกันตรงกันข้ามทั้งนั้น นะฮะ อุบัติเหตุครั้งนี้เล็กน้อยเนี่ยก็เลยทำให้เห็นว่า ก็มีการตีสองหน้าเหมือนกันสำหรับนักการเมืองระดับโลกขนาดนี้ พักกันสักครู่ครับ Daily Quote วันนี้ของ Nobel Laureate Paul Krugman สักครู่ครับ quote ดีๆเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้ว2 quote นะครับจากนิโคลัส ซาโคซีแล้วก็โอบามาแต่ว่าที่อาจจะดีกว่านั้นก็คือของพอล ครูกแมนเจ้าของรางวัล Nobel Laureate นะฮะสอนที่มหาวิทยาลัยพรินสตันแล้วก็ปัจจุบันเป็นคอลัมนิสต์สำหรับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์คนนี้ไม่ค่อยชอบรัฐบาลของฝ่ายริพับลิกันจะเชียร์โอบามาแต่ว่าก็สุดโต่งกว่าโอบามาอีกนะฮะบอกว่าการเมืองเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้วิวัฒนาการในการพัฒนาพลังงาน อาจจะวงเล็บพลังงานทดแทนหรือพลังงานสำหรับยุคใหม่เนี่ยสำหรับยุคต่อไปเนี่ย เชื่องช้าลง คนนี้ก็มีอคติกับการเมืองในวอชิงตันคือโอบามาได้สัญญาว่าเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยจะไม่ปล่อยให้สหรัฐนั้น พึ่งพาอาศัยการใช้น้ำมันที่นำเข้ามากจนเกินไป หาพลังงานทดแทนนะฮะสนับสนุนการใช้พลังงานด้านอื่นๆที่ไม่ได้มาจากเปโตรเลียม ที่นำเข้าจากตะวันออกกลาง แต่ถึงเวลาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับไม่มีการปฏิรูปการใช้พลังงานไม่มีเขาเรียกว่า comprehensive energy reform ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ครุกแมนได้ติโอบามาไว้นะครับทั้งที่เป็นคนที่สนับสนุนโอบามานะครับคนไหนชอบพอลครุกแมนก็อ่าน หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ได้นะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ชื่อดัง ในอนาคตเดี๋ยวผมจะพูดถึงนักวิชาการอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังพังงาดขึ้นมาเป็นผู้นำทางความคิดที่เหนือกว่าพอลครุกแมนอีก ในอนาคตจะพูดถึงไนล์เฟอร์กูสัน ไปกันที่ Daily Pick ในวันนี้นะครับพูดถึงการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐ หลายคนก็นั่งคิดว่าตอนนี้เนี่ย นิ่งๆอยู่นะฮะโอบามาก็คงจะมาใช่ไหมคนไทยที่นั่งติดตามข่าวการเมืองในสหรัฐอาจจะคิดว่าโอบามายังไงก็คงชนะการเลือกตั้ง ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับสองคนนี้นะฮะแนะนำให้รู้จักถ้าหากยังไม่รู้จัก ริกเพอร์รี่เคยพูดถึงหลายครั้งแล้วผู้ว่ารัฐเท็กซัสอีกคนอดีตผู้ว่ารัฐยูทาห์นะครับจอห์นฮันส์แมน คือน่าสนใจว่าฮันส์แมนเนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยต่ำมากแต่ว่ามีประสบการณ์สูงเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำประเทศสหรัฐได้เลยดีกว่าริกเพอร์รี่ดีกว่าคนอื่นอีกเยอะเพอร์รี่เขาคะแนนตกเหมือนกันล่าสุดในผลสำรวจเนี่ยเพอร์รี่ได้ประมาณ 10% ฮันส์แมนไม่ถึง 2% อย่างไรก็ดีเนี่ยผมนั่งคิดอยู่ว่าตอนนี้คนที่เผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคือเฮอร์แมนเคน เพราะเฮอร์แมนเคนเนี่ยคนผิวดำซึ่งเคยบริหาร Godfather เนี่ยนะฮะ ถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศสตรีถึง4คน ถ้าเกิดข้อกล่าวหานี้ไม่ แน่นพอเนี่ย มันมีข้อกล่าวหาหนึ่งที่ว่าเฮอร์แมนเคนนั้นไม่มีประสบการณ์ ในการเป็นนักการเมืองในการทำงานในวอชิงตันและไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย ผมกำลังคิดว่าเพอร์รี่กับฮันส์แมนเนี่ย คงจะได้คะแนนส่วนเหลือ จากฐานเสียงของเฮอร์แมนเคน ถ้าเกิดถึงเวลาเฮอร์แมนเคนนั้นยอม ยุติบทบาทในการเป็นผู้ท้าชิง ยุติบทบาทในการเป็นผู้ลงสมัครเพราะว่าทนกระแส sexual harassment ไม่ไหว ถ้าเฮอร์แมนเคนไปเนี่ยคะแนนน่าจะตกไปอยู่ที่ ฮันส์แมนหรือเพอร์รี่ แต่ผมอาจจะผิดนะฮะบางคนอาจจะประเมินว่าคะแนนจะไปตกที่นูตกิงกริช ซึ่งเฮอร์แมนเคนนั้นสนับสนุนก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะไปถึงแม้กระทั่ง มิเชลบัคแมน นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าการเลือกตั้งสหรัฐ จะเป็นอย่างไรนะฮะสำนักข่าว CBS เพิ่งจัดดีเบตไปอีกรอบหนึ่ง นะครับก็สนุกทีเดียวเพราะว่าแต่ละคนก็ แทบจะประกาศสงครามกับอิหร่านกันหมดเลยนะฮะก็เป็นเรื่องใหญ่ที่นั่นเรื่องอิหร่านเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ